สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนเนาะกะบ่ได้มาเว้าเป็นการเป็นงาน <laughs> ให้พี่น้องบ้านเฮาได้ฟังโดนเติบแล้วเรื่องเมียฝรั่งเนาะบัดทีนี้ก็ เลยสิมาอัดคลิปลง YouTube แล้วก็เว้าให้พี่น้องบ้านเฮาฟังเพราะว่ามันมีหลายคนนะคะเขาบ่ทันนะเวลาเพราะว่าช่วงนี้ข่อยเวลาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังข่อยมีแต่ถ่ายทอดสดอยู่ทาง Facebook แล้วผู้ทันเพิ่นก็ฟังทันผู้บ่ทันเพิ่นก็จ่มมาว่าหายไปไสจังซี่นะ แล้วก็ช่วงนี้ข่อยก็บ่ว่างพร้อมข่อยก็เลยโอเคถือโอกาสมาเฮ็ดคลิปแบบเป็นเรื่องเป็นราวดีกว่าสิบ่มีเวลาถ่ายทอดสดแล้วเพราะว่าข่อยเปิดเทอมแล้วจังซี่นะก็ เรื่องเรียนหลายผู้หลายคนก็ถามมาคือกันว่าข่อยเรียนอีหยังซึ่งภาษาอังกฤษข่อยก็บ่รู้กันนะมันระดับใดเกรดใดหยังซี้นะแต่ว่าสำหรับสวีเดนคนสวีเดนนี่ก็เอิ้น gymnasium เนาะ gymnasium คือแบบว่าเรียนมันก็ไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอเรียนมาตรงข่อยตรงที่ข่อยกำลังเรียนอยู่นี่ gymnasium ก็ถ้าจบตรงนี้แล้วก็ไปต่อมหาลัยได้เลยคือจังบ้านเฮาล่ะ แต่ว่าภาษาอังกฤษคือเอิ้นว่าหยังข่อยบ่รู้นะคะ อะล่ะบัดทีนี้ก็เดี๋ยวเรื่องเรียนข่อยเอามาเว้ากันบัดทีนี้มันก็มีหลายคนนะจ่มหาว่าบ่ค่อยได้เบิ่งบ่ค่อยเห็นที่จริงข่อยก็เฮ็ดซุมื้อละคลิปนะ แต่บัดทีนี้มื้อนี้ข่อยสิมาเว้าเรื่องที่ว่า เมียฝรั่งหลายคนเนาะเพิ่นขอให้ข่อยเฮ็ดคลิปที่ว่าเวลา ผัวฝรั่งไปเที่ยวนะคะผัวฝรั่งไปเที่ยวไปหา อยู่ประเทศไทยแล้วก็ไปเจอพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาหลายผู้หลายคนหรือว่าญาติพี่น้องหลายผู้หลายคน เมียฝรั่งบางผู้บางคนเพิ่นก็คิดหนักนะคะเรื่องที่ว่า คิดหนักทั้งทางนำทางญาตินำคิดหนักทั้งทางผัวนำนะคะเพราะว่าหยังเพราะว่าเมียฝรั่งบางผู้บางคนนี่บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่บ้านซื่อๆก็คอยแต่ท่า ผัวสิให้กิน นำจั่งซี้นะบัดทีนี้ก็บ่ได้มีเงินกงเงินเก็บเป็นของเจ้าของเวลากลับบ้านกลับซองบ้านเฮาสิเวลาไปเยี่ยมพี่น้องบ้านเฮาสิ สิกินหยังสิซื้อหยังแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนี่บางผู้บางคนผัวเพิ่นก็ ค่อนข้างที่สิซีเรียสเรื่องนี้นะคะ ฝรั่งนี่ค่อนข้างที่สิซีเรียสฝรั่งมันก็มีหลายคนพี่น้องบ่แม่นว่าสิคือกันเบิดฝรั่งมันก็มีแบบว่าซีเรียสเรื่องเงินแหน่บ่อยากสิจ่ายให้ญาติพี่น้องบ้านเฮาแล้วก็บางผู้บางคนก็โอเค ก็บ่ได้ถือว่าเป็นฝรั่งหรอกฝรั่งรวยหยังดอกแต่ว่าก็ใจดีรู้ว่าวัฒนธรรมบ้านเฮามันต้องให้พี่ให้น้องกินนำมันต้องซื้อนั่นซื้อนี่ให้พ่อให้แม่กินบางผู้บางคนเขาก็เข้าใจนะคะแล้วก็บางผู้บางคนเข้าใจแต่บ่อยากให้ก็มีนะคะจั่งซี้ก็มีบัดนี้เมียฝรั่งบางคนนะคะ ผู้บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานนี่ก็ค่อนข้างที่สิแบบว่ามันก็แล้วแต่ว่าสิไปได้ผัวแบบใดจั่งซี้นะถ้าบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วก็ผัวเป็นคนที่แบบว่า ถือวัฒนธรรมนำแหน่ถือวัฒนธรรมในที่นี้ก็คือว่าถือเอาวัฒนธรรมฝรั่งเป็นหลักจั่งซี้นะก็ค่อนข้างที่สิคิดยากเพราะว่า เจ้าของบ่มีเงินเก็บเจ้าของบ่มีการมีงานเฮ็ด เวลากลับบ้านไทยเฮาอยากสิให้พ่อให้แม่พี่น้องกินก็โอเคก็ต้องคอยขอนำผัว ก็จักสิเว้าคำใดล่ะแม่นบ่ล่ะบัดทีนี้บางผู้บางคนเนาะเพิ่นมาอยู่เมืองนอกเมืองนาเพิ่นได้ผัวเพิ่นก็เฮ็ดการเฮ็ดงานนำเพิ่นก็มีเงินเพิ่นก็มีเงินเป็นของตัวเองนำเวลากลับบ้านเฮาเพิ่นอยากให้พี่ให้น้องกินหยังเพิ่นก็ ซื้อได้จ่ายได้สะดวกสบายมือบ่ต้องไปหาบ่ต้องไปรอขอผัวฝรั่งเพราะว่าเป็นหยังว่าติคือสิมาเว้าเรื่องนี้ เพราะว่าการที่ฝรั่งนะคะ การที่ฝรั่งบางผู้บางคนเพิ่น รับเรื่องที่ว่า สิต้องมาจ่ายให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮากินเนี่ยคือจั่งไปบ้านเฮาปุ๊บไปยามพี่น้องบ้านเฮานี่ เวลาพากันไปร้านอาหารนี่ก็สิต้องโอ้โห หอบกันไปครอบครัวหนึ่งเป็นรถกระบะเลยนะคะ ไปนั่งกินสมมุติว่าไปกินหมูกระทะฝรั่งบางคนนี่ เขากะค่อนข้างที่สิแปลกใจว่าเป็นหยังเขาโตเขาเองนี่คือสิต้องจ่ายให้ทุกๆคน เพราะว่าหยังว่าติพี่น้องเพราะว่า วัฒนธรรมของฝรั่งสังคมของฝรั่งการเติบโตของฝรั่งเนี่ยการเติบโตมาในสังคมของฝรั่งนี่เขาบ่มีแบบว่า สิไป เสียค่านั้นค่านี้ให้ผู้ใดค่าอันนั้นค่าอันนี้ให้ผู้ใดง่ายๆนะคะสิกินหยังแต่ละสิ่งแต่ละอย่างสิเป็นหมู่กันเพื่อนสนิทกันก็สร้างนะคะ ไปกินข้าวนำกันนี่เขากินไผกินมันจ่ายไผจ่ายมัน พ่อแม่ก็คือกันนะคะ เป็นลูกก็จริง นะคะ ไปกินข้าวกับพ่อกับแม่ไปดินเนอร์กับพ่อกับแม่นะคะ เขาก็จ่ายของเขาเอง ลูกก็จ่ายของลูกพ่อแม่ก็จ่ายของพ่อแม่เองนะคะบ่แม่นว่าลูกสิไปจ่ายให้พ่อแม่หรือพ่อแม่สิจ่ายให้ลูกจังซี่นะคะ เพราะว่าหยังเพราะว่า สังคมของฝรั่งนี่ มันต่างคนต่างมีเงินพี่น้องบ่แม่นว่ารวยนะอันเว้าคำว่ามีเงินอย่าสิคิดว่าเขารวย คือเขามีมากพอที่สิเลี้ยงดูตัวเองได้เขามีมากพอที่สิซื้ออาหาร กินเองได้เขามีมากพอที่สิไปกิน ดินเนอร์หรือกินข้าวร้านอาหารหรูๆด้วยตัวเองได้นะคะบ่จำเป็นต้องว่าโอ้ยวันนี้จะต้องพาแม่ไปกินข้าวแล้วก็จ่ายค่าอาหารแพงๆให้แม่ให้คุณพ่อคุณแม่จั่งซี้ บ่จำเป็นนะคะ แต่ว่ามันก็มีบางที่ลูกอยากสิ เชิญพ่อเชิญแม่ไปกินข้าวแล้วก็จ่ายให้มันก็มีบ้างแต่ก็บ่ได้แบบว่าบ่ได้ตลอดชีวิตคือจั่งคนบ้านเฮาแม่นบ่ล่ะจั่งบ้านเฮานี่ถ้ามีพ่อมีแม่เขาแน่หรือว่าตัวเองมีเงินเขาแน่นี่ก็โอ้ยอยากให้แต่พ่อแต่แม่ได้กิน ถึงพ่อแม่สิรวยปานใดเฮาก็เต็มใจจ่ายให้พ่อให้แม่ แต่ว่าคนฝรั่งเขาบ่เป็นแบบนั้นไง เขาเติบโตมากับวัฒนธรรมกับสังคมแบบนั้นนะคะ ที่แบบว่าที่สิจ้อง จ่ายไผจ่ายมันพ่อแม่ก็เช่นกันนะคะ ไปกินข้าวจั่งซี้พ่อแม่มื้อดีคืนดี อยากสิเชิญลูกนะคะ อยากสิเชิญลูกไปกินข้าวร้านอาหารแล้วก็จ่ายให้เขาก็เว้ากันก่อนนะคะเว้ากันก่อนที่สิไปว่าฉันสิเลี้ยงเธอมื้อนี้เธอไปบ่กินข้าวร้านอาหาร ฉันสิเลี้ยงเธอ อันนี้คือการตกลงกันว่าเขาสิเลี้ยงเขาถ้าสมมุติว่าชวนกันไปกินข้าวเออเฮาไปกินข้าวร้านอาหารเถอะ ไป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 กินข้าวร้านอาหารกะหมายถึงว่า ออกไผออกมันนะคะ ถึงสิเป็นพ่อแม่พี่น้อง เป็นพี่น้องกันกะสร้างกินไผกินมันจ่ายไผจ่ายมันบ่มีผู้ใดมาจกเงินให้ผู้ใดนะคะนั่นแหละค่ะมันก็เลยเป็น กลายเป็นว่าสังคมฝรั่งนี่เขาเติบโตมาจั่งซี้เขาใหญ่ขึ้นมากับของแบบนี้ เขารู้แต่ว่าเขาต้องจ่ายไผจ่ายมัน เวลาเขาไปปาร์ตี้ก็คือกันนะคะพี่น้อง เวลาเขาไปปาร์ตี้ไสก็คือกัน สมมุติว่าชวนกันไปปาร์ตี้เนี่ยอ่ะไปบ้านฉันไปจั่งซี้บ่แม่นว่าเขาไปซื่อๆนะคะบ่แม่นว่าเขาไปซื่อๆฝรั่งนี่เขาก็สิต้องถือเบียร์ถือเหล้าที่เขาอยากกินนะคะ ไปนำนะคะบ่แม่นเขาบ่ต้องไปสนใจเลยว่าผู้ใดอยากกินเหล้าหยังเบียร์หยังยี่ห้อหยังไวน์ยี่ห้อหยังบ่ต้องไปสนใจคนอื่นสนใจโตเขาสิสนใจโตเขาเองว่า เบียร์อันใดเขามักกิน เขาสิกินประมาณเท่าใดนะคะ สมมุติว่าเขากินอ่ะจักหกกระป๋องเขาก็หิ้วไปแค่หกกระป๋องนะคะ หลังจากนั้นเบิดแล้วค่อยว่ากันใหม่ในงานนั่นล่ะแต่กะเจ้าบ้านก็คือกัน กะมีเผื่ออยู่แต่เผื่อบ่ได้เผื่อผู้ใดหลายบ่ได้หวังว่าสิเชิญให้คนนั้นมากินจนว่าเบิดจั่งซี้นะสมมุติว่าข่อยเชิญคนอื่นมากินไปมามามากินเหล้าบ้านกูเนี่ย คนที่มากินเหล้าบ้านข่อยเนี่ย ก็ต้องถือเบียร์ไผเบียร์มันมานำจั่งซี้นะพี่น้องเขาบ่มีการว่าโอ๊ยไปกินของผู้นั้นฟรีไปกินของผู้นี้ฟรีบ่มีนะคะนั่นแหละค่ะมันเลยกลายเป็นว่าสังคมของฝรั่งนี่เฮ็ดอีหยังแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนี่เขาพึ่งพาตัวเองแม้แต่กระทั่งการกินการจ่ายการหยังก็แล้วแต่เขาก็พึ่งพาตัวเขาเองบัดทีนี้พอมา ได้เมียไทย บัดทีนี้พอกลับไปบ้านไปหาผู้สาวไทยหาญาติพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะ เมียไทยนี่ก็บางผู้บางคนก็รู้เรื่อง บางผู้บางคนก็บ่รู้เรื่องนะคะ บางผู้บางคนก็โอ๊ยจ่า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 ยฝรั่งต้องจ่ายฝรั่งต้องจ่ายจั่งใดก็ต้องจ่ายจั่งซี้นะเห็นแต่ว่าเขาเป็นฝรั่งบางผู้บางคนก็บ่รู้เรื่องเลยนะคะบ่รู้กาลเทศะนะคะสักแต่ว่าเป็นเมียสักแต่ว่าเป็นแฟนก็บ่รู้เรื่องคิดอยากเอาแต่หน้าจั่งซี้นะเจ้าของบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานนำแหน่ก็ผัวไปนำก็จ่าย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 จั่งซั้นจั่งซี้ผัวลางคนก็เต็มใจจ่ายนะคะผัวบางคนก็บ่เต็มใจจ่ายนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสิได้ผัวแบบใดเขาบ่เต็มใจจ่ายแล้วบัดทีนี้บางครั้งบางทีมันก็เป็นปัญหาคือกันนะคะไอ้เรื่องนี้เมียฝรั่งหลายคนนะคะ ที่เขามาเว้าให้ฟังที่มาคุยให้ฟังเนี่ยบอกว่าให้เว้าให้พี่น้องบ้านเฮาฟังแหน่ว่าการซื้อนั่นซื้อนี่ให้คนบ้านเฮากินน่ะมันบ่แม่นว่าฝรั่งเขาแบบว่า มันบ่แม่นฝรั่งเขาแบบว่าสิแบบขี้เหนียวขี้นกอีหยังมากมายดอก แต่ว่ามันเป็นแบบว่า คล้ายๆกับว่า ฝรั่งเขา ยอมรับบ่ได้นะคะยอมรับบ่ได้ในตรงนี้ที่ว่าที่สิต้องไปหาให้กินซุคนเลย ที่สิต้องพาไปเที่ยวห้างที่สิต้องจ่ายเงินซุบาทซุสตางค์พาไปสวนสัตว์ที่ต้องจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างญาติพี่น้องอยากกินหยังก็ฝรั่งจกอย่างเดียวสิบางผู้บางคนฝรั่งบางคนนี่เขาบอกว่ามันมากเกินไปจังซี้นะแต่ว่าสำหรับเมียฝรั่งบางคนก็มีเงินเองเนาะสิไปกินข้าวร้านอาหารไปกับผัวฝรั่งนี่ล่ะก็ เมียฝรั่งก็จ่ายให้เองก็ได้ อันพี่น้องบ้านเฮาก็สิคิดว่าโอ้อีนี่คือได้ผัวดีแท้จั่งซี้นะนั่นล่ะเพราะว่าบางครั้งบางคราวมันก็บ่แม่นว่าเฉพาะว่าเขาได้ผัวดีเสมอไปบางครั้งบางคราวมันก็เป็นเพราะว่าเขามีการมีงานเฮ็ดเขามีเงินนะคะเขากลับบ้านเขากลับเมืองไทยเขาบ่จำเป็นต้องขอผัวฝรั่งนะคะเขามีเงินเก็บเขาอยากให้พี่น้องเขากินหยังอยากให้พ่อให้แม่เขากินอิหยังเขาก็ซื้อให้กินได้นะคะเขาก็ซื้อให้ได้ซื้อให้กินได้พาไปหันไปนี่ไปเที่ยวได้ก็เงินเจ้าของเองนี่แหละค่ะเงินเมียฝรั่งเองนี่แหละค่ะแต่ว่าคนบ้านเฮาบ่คิดนะคะคนบ้านเฮาคิดแต่ว่าเป็นเงินผัวฝรั่งสินะนั่นล่ะเพราะว่าถ้าเป็นเงินของเฮาเองแล้วคนฝรั่งนี่เขาสิบ่ยุ่งเขาสิบ่หยุ่มหยามเขาสิบ่ว่าบ่ด่าบ่หยังเพราะว่าหยังเขาก็ให้สิทธิ์เฮาเนี่ยแหละเพราะมันเป็นเงินเฮานะคะแต่ว่ามื้อใดถ้าเฮาไปเอาเงินนำเขามานี่ เอานั้นมันเอาได้ถ้าเป็นผัวเป็นเมียกันโอ้ยคุยกันเข้าใจกันรู้เรื่องจั่งซั้นจั่งซี้มันก็เอาได้อยู่แต่ว่าถ้ามันมากมายโพดโพเกินไปมันก็บ่ไหวสำหรับฝรั่งเองคือกันจั่งซี้นะพี่น้องสมมุติว่าไปเที่ยวเมืองไทยสิไปจองโรงแรมให้โอ้ย2ห้อง3ห้องนะคะของเจ้าของฝรั่งนำห้องนึง ญาติพี่น้องนำ2ห้อง3ห้อง4ห้องจั่งซี้นะขนกันไปเบิดตำบลเลยจั่งซี้มันก็ค่อนข้างที่สิเป็นเรื่องที่แบบว่าฝรั่งมันโอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอถ้าบ่จ่ายก็บ่ได้เพราะว่าบ่รู้เรื่องรู้ราวอิหยังซี้นะ บางครั้งบางคราวเมียฝรั่งขนมานำนี่ฝรั่งก็เว้าบ่ออกปากบ่ออกเพราะว่า เว้าภาษาไทยบ่ได้เว้าแบบว่าให้เข้าใจกันบ่ได้กับมีนะกับฝรั่งก็เลยแบบว่าบางครั้งบางทีมันก็เลยตามเลยแต่ว่าเมียฝรั่งหลายผู้หลายคนเพิ่นก็จ่มอยู่นะคะว่า พี่น้องบ้านเฮานี่คิดแต่ว่ามีอิหยังนี่ก็สิให้จ่ายให้เบิดกินอิหยังก็สิจ่ายให้เบิดซึ่งบางครั้งบางคราวนี่มัน คนที่เป็นเมียฝรั่งที่ผัวเขาที่บ่ค่อยมีแล้วก็เมียที่บ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการนำก็มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเกรงใจผัวพอสมควรสินะพี่น้อง ก็ นั่นล่ะค่ะวัฒนธรรมเขากับวัฒนธรรมเฮามันบ่คือกันวัฒนธรรมเขานี่เขาหากินด้วยตัวเองเขายืนด้วยตัวเองเขามีหยังนี่เขาจ่ายด้วยตัวเองเขาบ่มีหนี้มีบุญคุณมีหยังต่อกันอยากกินหยังเขาก็กินอยากซื้อหยังเขาก็ซื้อของเขาเองพ่อแม่เขาก็บ่ได้มายุ่งพี่น้องเขาก็บ่ได้มายุ่งแต่บาสังคมบ้านเฮานี่ ยุ่งกันเบิดนะคะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งน้องเฮาต้องเลี้ยงเอาบ่สู่ผู้ทุกคนถ้าผู้ใดมีเงินแน่ถ้าบ่เลี้ยงบ่เกี่ยกันเขาก็สิหาว่าเฮาบ่ดีเขาก็สิหาว่าเฮาลืมพี่ลืมน้องสินะนั่นล่ะค่ะอยากให้พี่น้องบ้านเฮาได้เข้าใจว่า บางครั้งบางคราวเมียฝรั่งนี่เขาก็บ่ได้มีเงินอีหยังมากมายที่สิต้องไปจ่ายให้สู่ผู้ทุกคนนะคะก็ จั่งใดล่ะถ้าบ่จ่ายก็ถ้าเพิ่นบ่จ่ายก็ พวกเจ้าก็บ่รู้นำดอกว่าเขามีบ่มีแต่ว่าไอ้ความทุกข์ความบ่สำบายใจเพิ่นก็มีของเพิ่นอยู่แต่เพิ่นบ่กล้าเว้าจังซี่นะพี่น้องนะคะก็เว้าให้คร่าวๆให้ฟังนะคะว่าเวลาสิ กินหยังใส่หยังแต่ละสิ่งแต่ละอย่างคนบ้านเฮาเวลาไปกินข้าวร้านอาหารนี่มักกินเปิบพี่น้องฝรั่งเวลาเขาสั่งอาหารเขาสั่งจานเดียวเด้เขาไปกินข้าวอยู่บ้านเฮาคือกันเขาสั่งผัดกะเพราก็สั่งผัดกะเพรากันจานเดียวถึงสิไปกินข้าวในร้านอาหารใหญ่ๆเขาก็ สมมุติว่าสั่งผัดกะเพรามาจานหนึ่งเขาก็แค่จานเดียว แต่คนไทยเฮานี่ โอ้ ต้องมีแกงเลียง ต้องมีต้มยำ ต้องมีแปะซะ ต้องมีปลากระพงทอดน้ำปลา ฝรั่งเห็นฝรั่งก็อึ้งพี่น้องนะคะ เพราะว่าหยัง เขาบอกว่าคนไทยบ่มีการบ่มีงาน ไอ้บ่แม่นคนไทยบ่มีการบ่มีงาน ญาติพี่น้องที่ไปกินนำเนี่ยบ่มีการบ่มีงานบ่มีเงินเนี่ยแต่ว่าเวลากินเป็นหยังคือกินหลายแท้นะคะ แล้วก็ถ้าบางฝรั่งบางคนนะ ถ้าญาติพี่น้องของคนไทยเนี่ยกินของสาวไทยเนี่ยกินเบิด เพิ่นบ่ว่าดอกค่ะ แต่บางครั้งบางคราวนี่สั่งซื่อๆแต่กินบ่เบิดจังซี่นะ ฝรั่งเขาก็เลยเกิดอาการแบบงง ก็เลยเกิดคำถามในใจว่า เป็นหยังคือพากันสั่งกินแบบเหมือนพระราชาเลย แต่ว่าสั่งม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 าแต่ว่ากินบ่เบิดกินบ่เบิดแล้วก็บ่มีการสนใจหยังเด้นะคะญาติพี่น้องบ้านเฮาส่วนมากสิเป็นจังซี่กินกินอิ่มแล้วกินบ่เบิดแล้วก็โอ้ยลอยตามเลยไม้จิ้มแข้ว ถิ่มไปนะคะบ่ได้สนใจว่าอาหารสิเหลือบ่เหลือจังซี่นะ แต่ว่า ซึ่งฝรั่งเขานี่เขาเห็นนี่เขาบางผู้บางคนเขาอึ้งเขาตกใจ เพราะว่ามันบ่แม่นวิถีชีวิตที่ฝรั่งเขาทำกัน ฝรั่งนี่สั่งมาจานเดียวกินให้เบิดจังซั่นนะบ่มีว่าสองอย่างสามอย่างอยากลองนั่นลองนี่บ่มีนะคะ แต่ว่าคนบ้านเฮามันเคยเนาะพี่น้องเนาะกับข้าวมันก็ต้องสองอย่างสามอย่างไปร้านอาหารมันก็ถ้าเป็นสองอย่างสามอย่างมันก็กลายเป็นเงินที่ค่อนข้างที่สิแพงมากมายสินะนะคะก็เลย อยากให้พี่น้องบ้านเฮาได้ฟังไว้ได้เข้าใจไว้ว่าเฮากับเขามันบ่คือกัน เพราะฉะนั้นทำอีหยังก็ให้มันอยู่ระหว่างกลางให้มันพอดีนะคะ ให้มันพอดีนะคะ ผู้ใดไปได้ผัวที่แบบว่าใจดีใจดีเกินไป แต่ว่า ใจดีหลายบ่กล้าว่านั่นว่านี่ก็มีแต่ว่า มันก็แล้วแต่ละผู้ใดสิเว้าเอาจั่งใดแล้วแต่ผู้สาวเมียเขาสิเว้าเอาจั่งใดนะคะ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วการเห็นใจกันการเข้าใจกันมันดีที่สุดนะคะอย่าสะไปเวอร์เวอร์โพดโพนะคะ <laughs> กะส่ำนี้แหละค่ะ พี่น้องกะบ๊ายบายขอบคุณหลายๆค่ะเนาะมื้อหลังจั่งค่อยมาฟังกันใหม่บ๊ายบาย